สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับรายการ KKC Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างหลอดไฟนะครับ อาสำหรับปกคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นการดึงดูดผู้ชมให้เข้ามาดูคลิปนี้เยอะๆนะครับ วิธีการทำหลอดไฟคือเราต้องมีบล็อกแบบนี้ครับ อ่ามันมีหลายสีนะครับ อ่าไหนว่าเนี่ยครับมันมีหลายสีจะเอาสีอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาเป็นสีส้ม แล้วก็ต่อ นี่ครับรั้วขึ้นไปสามบล็อกแล้วก็วางไฟเลยครับ แค่นี้ครับ แล้วก็วางรั้วแบบนี้ปิดอ่ะ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ทำตามผมเลย อ่าก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ และให้เราวางทรายไว้ข้างบนครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ หรือว่าจะเอาเป็นแบบปิดอันนี้ปิดก็ได้ครับ หรือไม่ปิดก็ได้ก็สวยงามดีนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ หรือกดคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ เย้